สวัสดีครับทุกทุกท่านครูมาแล้วนะครับ วันนี้เรามาคุยเล่มใหม่กันอีกแล้ว <laughs> อย่างที่ครูชอบบอกท่านรายการนี้ตามใจคนจัดขัดใจคนดูนะครับ แล้วก็ไปถึงขนาดนั้นหรอกนะ ครูสนใจเรื่องไหนไปอ่านเจออะไรที่น่าสนใจก็จะนำมาฝากท่านนะครับ เช่นเคยนะครับ ท่านที่เข้ามาแรกๆรบกวนแจ้งครูนิดนึงว่า เข้ามาแล้วเห็นภาพชัดไหม ได้ยินเสียงครูหรือเปล่า แล้วก็ท่านดูจากเขตไหนในกรุงเทพจังหวัดไหนในประเทศไทยหรือว่าประเทศไหนในโลกนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องกลัวครูเรียกตอบนะ ถ้าที่เข้ามาแอบนั่งดูหลังห้องไม่ต้องกลัวเรียกตอบนะ ถ้าไม่อยากตอบก็ไม่ต้องตอบนะครับคุณปาริชัดมาท่านแรกเลยได้ยินเสียงครูไหมครับ พี่แตดมาแล้วระยองนะ อ่านอะไรตกมาแล้วสวัสดีครับ จากนครปฐมคุณปาริชัดดูจากแถวไหนเอ่ยสัญญาณชัดกันไหมครับทั้งสามท่านคนละจังหวัดกันแน่ๆเลยขอเดา วันนี้นะครับไม่ให้เสียเวลานะ อ่าพี่แตดบอกระยองชัดเจนขอบคุณครับคุณนวพรสวัสดีครับพักหลังเข้าทุกวันเลยอ่ะวันนี้นะครับครูขึ้นเล่มใหม่อีกแล้วครูก็จะอ่านไปอ่านมาตามใจตัวเองเนี่ยนะครับอ่าคุณปาริชัดชัดมากกทมขอบคุณนะครับนารุโตะชัดนครปฐมนะโอเคระยองชัดโอเคสามจังหวัดชัดผ่าน <laughs> โอเคนะครับเล่มนี้นะหมอญี่ปุ่นอีกแล้วครูว่าในบรรดาคนที่รีวิวหนังสือในเมืองไทยคุณน่าจะเป็นคนที่รีวิวหนังสือของหมอญี่ปุ่น เยอะที่สุด <laughs> นะครองสถิตินะหมอทุกคนนี่เป็นหนังสือแปลไทยครูอ่านหมดแล้วนะคิดว่านะคุณเราบอกรถติดมากๆเพิ่งถึงบ้านเลยนะอ่าคุณพิเชยนุชสวัสดีครับ อ่า นานาหลับหรือยังฝากสวัสดีนานาด้วยนะเป็นห่วงนะครับอ่า วันนี้นะครับเป็นหนังสือของหมอท่านเหมือนเคยนะครับเวลาครูจะถือหนังสือมาเล่าให้ท่านฟังแต่ละอันเนี่ย ครูก็จะเล่าให้ท่านฟังคร่าวๆเกี่ยวกับ ประวัติผู้เขียนสั้นๆนะครับแล้วก็สารบัญว่าเล่มจะได้เห็นภาพว่าทั้งเล่มเนี่ยมีอะไรบ้างนะแล้วก็เราก็จะไปลุยกันทีละบทเท่าที่เวลามันอำนวยนะครับถ้าเล่มไหนน่าสนใจครูจะไปทั้งเล่มเล่มไหนถ้ามันน่าเบื่อหน่อยหนักไปนิดนึงครูก็จะข้ามๆไปบ้างนะครับ แพทย์ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้นะครับกินยังไงให้สมองสมองอ่อนเยาว์เมื่อเข้าวัยสี่สิบปีเนี่ยมีรูปแปะกล้วยดาวได้เลยใช่ไหมให้กินอะไร ชื่อนายแพทย์คุมะไกโยริโยชินะครับเป็นปัจจุบันผู้อำนวยการโรงพยาบาลเคฮินนะ น่าจะอาวุโสพอสมควรเขาจบแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัย เค โอ ก็เป็นมหาลัยของเอกชนดังอันดับสองรองจากวาเซดะนะครับคือ นอกเรื่องนิดนึงครูเคยได้เป็นทุนปริญญาเอกไปวาเซดะใช่ไหมแล้วเขาเป็นมหาลัยคู่แข่งกับ เค โอ ซึ่งแบบเอกชนเอกชนแบบเขาเป็นคู่แข่งกันหนึ่งสองเขาจะมีแข่งเบสบอลประจำปีครูไปโชคดีพอดีตอนนั้นวาเซดะแข่งเบสบอลประจำปีกับ เค โอ นะแต่หัวท่านเชื่อไหมหาตัวไม่ได้นะครับแน่นมากแต่นอนอยู่บนหอพักครูไปในโควต้าอาจารย์จุฬาตอนนั้นนะนอนอยู่หอพักอาจารย์เนี่ยรู้เลยว่าใครแข่งชนะระหว่างวาเซดะกับ เค โอ ที่คุณหมอที่จบมานะเพราะว่าเสียงเชียร์สนั่นเลยฟังก็รู้ว่าวาเซดะชนะนะครับนอนฟังอยู่ที่หอนะครับอืม คุณหมอเนี่ยไม่ใช่จบแค่มหาวิทยาลัย เค โอ ซึ่งเป็นอันดับสองมหาลัยเอกชนในญี่ปุ่นสมัยก่อนนะนะปัจจุบันไม่ทราบนะครับแต่ท่านได้ไปทำงานต่อทำงานวิจัยสาขาประสาทสัญญาศาสตร์หรือว่า neurosurgeon ซึ่งเป็น สุดยอด top ของหมอเอางี้ดีกว่านะแต่ในสมัยนั้นนะสมัยนี้ไม่รู้แล้วแต่ว่าก็คือสมัยโบราณเนี่ยแพทย์ที่แบบเป็นมือหนึ่งเนี่ยมักจะเรียนศัลยแพทย์แปลเป็นไทยอีกทีคือแพทย์ผ่าตัดใช่ไหมแล้วบรรดาในบรรดาแพทย์แพทย์ผ่าตัดที่เขาชื่นชมกันมากที่สุดคือ neurosurgeon หรือเป็น ประสาทสัญญาศาสตร์เนี่ยนะเออคุณหมอเนี่ยได้ทำงานวิจัยของห้องวิจัยประสาทสัญญาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นคือมหาวิทยาลัยโตเกียวน่าจะไม่ธรรมดาประสบการณ์ทำงานโรงพยาบาลดังๆมากมายเลยนะครับแล้วก็ได้เป็นหมอทหารเนี่ยนะ ล่าสุดก็เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลเคคินนอกจากนั้นยังดำเนินดำรงตำแหน่งประธานบริหารนะสมาคมแพทย์ผู้ดูแลผู้สูงวัยญี่ปุ่นเออตรงนี้เริ่มเข้าท่าแล้วเริ่มน่าสนใจแล้วเพราะว่าเดิมมาท่านเริ่มจะเป็นหมอผ่าตัดสมองนะผ่าไปผ่ามาประสบการณ์ทำงานเยอะขึ้นเรื่อยๆก็ไปดูเกี่ยวกับสมองผู้ป่วยเรื่องสมองโดยรวมนะคงฝึกงานทำเป็น specialist ไปเป็นเป็นขั้นเป็นตอนตามระดับขั้นของญี่ปุ่นเขานะในที่สุดก็ได้เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลซึ่งเป็นโรงพยาบาลที่เชี่ยวชาญด้านดูแลโรคสมองเสื่อมก็เลยคิดค้นเทคนิคนะฟื้นฟูผู้ป่วยสมองเสื่อมขึ้นมาสามขั้นตอนซึ่งเขียนหนังสือออกมาหลายเล่มนะครับแต่เล่มนี้เนี่ย จะพูดถึงในแง่ของการกินซึ่งเกี่ยวโยงกับลำไส้เริ่มคุ้นๆนะอ่าเดี๋ยวก่อนนะนานาทานผลไม้นะโอเคครับคุณสันสนีสวัสดีครับคุณเหมยสวัสดีครับคุณสิริรัตน์สวัสดีนะครับเออ ก่อนอื่นครูจะพูดถึงคำโปรยให้ฟังท่านทราบหรือไม่ว่าโรคสมองเสื่อมเนี่ยเป็นภัยที่ใกล้ตัวเรามากเหมือนกันนะทุกคนแหละเพราะอะไรรู้ไหม มันเป็นหนึ่งในโรคที่ต้องมีระยะฟักตัวนานมากกว่าสิบปีถึงจะแสดงอาการสมองเสื่อมพูดถึงโรคสมองมันมีอยู่สองอันนะครูไม่แน่ใจว่าเล่มนี้หมายถึงอันไหนนะแต่ครูแน่ใจว่าน่าจะเป็น dementia นะครับคิดว่านะค่อนข้างนะคือคือโรคสมองเสื่อมตามวัยวัยชราซึ่งคนส่วนใหญ่ก็เป็นกันได้นะครับกับซึ่งมันต่างกับอัลไซเมอร์นะมันก็อีกอันนึงนะทีนี้โรคสมองเสื่อมอ่ะเนื่องจากมันสิบปีกว่าจะแสดงอาการเนี่ยกว่าจะ มันฮิตเราเนี่ยมันก็แทบจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้วต้องมีผู้ดูแลไปตลอดชีวิตใช่ไหม และขณะนี้ถึงทุกวันนี้ยังไม่มีวิธีรักษาให้หายขาดคุณหมอคุมาไกนะครับก็คือท่านก็แนะนำว่า วิธีหายขาดยังไม่มีแต่วิธีป้องกันมีเพราะฉะนั้นควรป้องกันถามว่าเริ่มเมื่อไหร่คนส่วนใหญ่จะนึกว่าผู้ป่วยสมองเสื่อมเนี่ยต้อง แก่ๆมากแล้วรุ่นแม่พ่อแม่เราใช่ไหมแต่จริงๆเนี่ย ประสบการณ์การทำงานท่านที่ดูแลผู้ป่วยสมองเสื่อมมากว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเริ่มแสดงอาการแบบอ่อนๆให้เราเห็นได้บ้างแต่อายุยี่สิบแล้วก็หนึ่งในสาเหตุหลักๆที่คุณหมอค้นพบเนี่ยก็เป็นมีความเป็นไปได้สูงก็คืออาหารที่เรากินมีผลโดยเฉพาะน้ำตาลนะครูแค่คำโปรยเปิดเล่มมาครูก็สะดุ้งนะบอกว่าต่อให้ท่านนึกว่าท่านสุขภาพดีหุ่นดีแข็งแรงฟิต แล้วก็เจาะเลือดค่าน้ำตาลน้ำตาลในเลือดต่ำไม่ได้แปลว่าค่าน้ำตาลในสมองท่านจะปกติเหมือนกันมันคนละอันคนละค่ากันนะเออครูก็เพิ่งรู้นะเพราะฉะนั้นร่างกายท่านโดยรวมไม่เป็นเบาหวานแต่ท่านสามารถเป็นเบาหวานในสมองได้โอ้โหเปิดมาคำเจอคำนำนี้เลยหยิบเล่มนี้แซงคิวขึ้นมาเลยนะว่าหลายท่านในนี้อาจจะอายุใกล้สี่สิบแล้วหรือเปล่าหรือว่าอาจจะสี่สิบแล้วนะเพราะฉะนั้นเล่มนี้จะเน้นไปเรื่องเทคนิคการกินพูดถึงระบบสมองกับลำไส้เทคนิคการกินเล็กๆน้อยๆเพื่อรักษาสุขภาพสมองให้แข็งแรง แล้วก็มีอะไรอีกเนาะ ครูยังเวลาน้อยยังไม่ได้ไปเท่าไหร่วันนี้ลุยแค่บทนำกับบทที่หนึ่งประมาณครึ่งบทนะครับแต่ว่าแน่นอนนะตามสไตล์หมอเนื้อหาเป็นหนักๆวิชาการก็เยอะครูก็ต้องข้ามไปบ้างหมายถึงไม่ได้ข้ามอ่ะก็คือดูแต่คงไม่ได้นำมาไลฟ์ให้หมดนะครับชื่อถ้าชื่อจุลินทรีย์ชื่อแบคทีเรียสารพัดสารเพที่ครูก็มึนไปหมดเลยครับเยอะมากหลายตัวนะครับไอกระบวนการไอสารต่างๆตามชื่อวิทยาศาสตร์นู่นนี่นั่นครูก็ไม่ได้ลงรายละเอียดมากก่อนอื่นเรามาฟังกันเลยว่าบทต่างๆในเล่มนี้มีอะไรบ้างหลังจากนั้นครูจะเข้าสู่ checklist ของของคุณหมอคุมาไกนะครับซึ่งเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านป้องกันสมองเสื่อมของญี่ปุ่นป้องกันและรักษานะแล้วก็อาจจะมี checklist ของคุณหมอว่าสมองท่านเข้าข่ายที่ว่า จะเป็นเบาหวานในสมองหรือเปล่าเออนี่มี checklist อยู่เก้าข้อเตรียมฟังดีๆนะแต่ก่อนอื่นฟังภาพรวมของเล่มนี้ก่อนครับเหมือนหนังสือญี่ปุ่นนะมีบทนำบทส่งท้ายระหว่างนั้นก็จะมีบทย่อยๆคุณหมอซอยเป็นสี่บทนะครับบทที่หนึ่งซึ่งวันนี้เราจะไป คร่าวๆได้ประมาณครึ่งบทนะเพราะว่ามันรายละเอียดเยอะชื่อวิทยาศาสตร์มันเยอะมากกว่าครูจะตะลุยอ่านเสียเวลานิดนึงนะปกติบทหนึ่งไม่น่าจะนาน บทที่หนึ่งเป็นเรื่องคุณหมอให้กำลังใจแต่บทแรกนะว่าแค่ท่านเปลี่ยนอาหารเปลี่ยนลักษณะการกินพฤติกรรมการกินนิดหน่อยเนี่ยสมองก็แข็งแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด บทที่สองนะครับจะเป็นเรื่องอาหารและวิธีกินที่ทำให้สมองกลับมาอ่อนเยาว์อีกครั้งนะอันอันแรกมันเหมือนกับว่าเรื่องสมองมันมันปรับให้หายป่วยก่อนนะป้องกันอาการเจ็บป่วยบทที่สองจะเป็นวิธีทำให้สมองกลับมาอ่อนเยาว์ด้วยวิธีการกินอาหารนะนะแล้วก็บทที่สามจะเป็น ทั้งบทเลยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเพราะเหตุใดน้ำตาลถึงทำลายสมองนะครับเออบทที่สี่คุณหมอตั้งชื่อบทว่าหากมีความรู้เรื่องน้ำตาลในเลือดบ้างเนี่ยก็จะช่วยป้องกันให้การแก่ตัวของสมองและป้องกันโรคต่างๆของสมองได้นะทำนองเนี้ยอ่ะเดี๋ยวนี้มาฟังบทนำของคุณหมอเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนนะครูจะทยอยทักลูกศิษย์ขาประจำที่เข้ามานะให้กำลังใจ อ่านารูโตะบอกสัญญาณกระตุกนครปฐมสัญญาณกระตุกแล้วที่อื่นสัญญาณเป็นยังไงบ้างยังอยู่กันหรือเปล่าเนี่ยช่วยส่ง ช่วยส่งเสียงหน่อยนะครับว่ายังอยู่ไหมขณะนี้ ยี่สิบสองนาฬิกาสิบหกนาทีนาฬิกาของครูนะ อ่าคุณดาดานีสวัสดีครับคุณอุ๋ยสวัสดีครับ <laughs> คุณอ๋อบอกสีเหลืองสีคุณคุณเจตสวัสดีครับไม่ได้เจอหลายวันเลยสบายดีไหมคุณพานุมาตรสวัสดีครับเรื่องที่ครูก็สนใจนะครับตอนนี้สนใจครูสนใจเรื่องสุขภาพมาแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่เรื่องสมองเนี่ยแบบ แพ้ทางมากเลยครับเห็นหนังสือไหนขึ้นต้นด้วยสมองเนี่ยแพ้ทางต้องซื้อกลับมาทุกทีนะมันจะหมดธุรกิจหมดพัฒนาตัวเองหมด อะไรสำหรับสุขภาพนะเออนะก็ซื้อมาอยู่เสมอเรื่องสมองอ่านบ้างจบบ้างไม่จบบ้างคุณปาทิตา อ่ามีมี contribution แล้วนะครับเออใช่เห็นคุณปฏิตาปฏิตาแล้วปชื่ออะไรเอ่ย ก็คือ เอ่อท่านใดที่มีประสบการณ์อ่านเจอจากเล่มอื่นหรือมีประสบการณ์ชีวิตหรืออยู่อยู่ในวงการแพทย์พยาบาลสาธารณสุขหรือดูแลผู้ป่วยสมองเสื่อมอยากจะ contribute อะไรเชิญนะครับห้องเรียนครูเป็นห้องเรียนแบบเปิดนะยินดีให้ท่านแบ่งปันทำหน้าที่วิทยาทาน อ่าคุณสวัสดิ์โผล่กันมาจาก Clubhouse ไปฟังอะไรมาบ้างเดี๋ยวแนะนำครูหลังไมค์บ้างนะครูก็ไปสมัครไปอย่างนั้นแต่ไม่ค่อยถนัดเรื่องฟังก็ชอบดูเห็นหน้าอย่างนี้มากกว่านะครับเอาคุณอู๋ยังอยู่นะชัดนะคุณกิตตินันสวัสดีครับคุณพิกกี้สวัสดีครับอ่ะคุณนภพรบอกยังดีคุณสดศรีสวัสดีครับคุณพลบูลภาพเสียงชัดเจนนะโอเคคุณพัฒตาบอกยังอยู่โอเคขอบคุณครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวนารูโตะลองออกไปรอบนึงแล้วเข้ามาใหม่ไหมครับหลายท่านสัญญาณกระตุกลองออกไปแล้วเข้ามาอีกทีจะชัดขึ้นนะครับลุยกันเลยอ่ะเตรียมจด checklist นะครับนักเรียน ถ้ามีอาการดังนี้หรือเปล่าเก้าข้อนะครับคุณหมอคุมากายบอกว่าถ้าถ้ามีอาการลักษณะเช่นนี้แม้เพียงข้อเดียว มันก็เป็นสัญญาณไฟเหลืองสำหรับสมองแล้วคือยังไม่ไฟแดงนะไฟมีสามสีใช่ไหมไฟกดจราจรมีสีเขียวสีเหลืองสีแดงแต่ถ้าท่านมีหนึ่งในอาการเหล่านี้เพียงแต่ข้อเดียวเนี่ย มันก็เป็นว่าท่านมีโอกาสถ้าปล่อยไปโดยไม่ทำอะไรนะโดยเฉพาะท่านอายุเกิดเยอะขึ้น สามสิบห้า สี่สิบ ไปแล้วเนี่ยท่านก็มีเสี่ยงเป็นเบาหวานในสมองได้แม้ระดับน้ำตาลในเลือดที่ท่านไปเจาะตรวจร่างกายประจำปีนี้มันจะไม่สูงอ่าฟังดูเลยข้อที่หนึ่งหลังรับประทานอาหารมักง่วงมาก ข้อที่สองชอบทานของหวานมักเผลอกินขนมหรือน้ำหวานอยู่เสมอ ข้อที่สามรูปร่างค่อนข้างท้วมรูปข้อที่สี่รับประทานผักน้อยข้อที่ห้ารับประทานอาหารที่คาร์โบไฮเดรตต่ำ ข้อที่หกท้องผูกบ่อยๆข้อที่เจ็ดความดันโลหิตค่อนข้างสูงข้อที่แปดพักหลังมีอาการหลงหลงลืมลืมมากขึ้น ข้อที่เก้ามักเหม่อลอยระหว่างวันเออลองสำรวจตัวเองว่าเก้าข้อนี้มีมีบ้างหรือเปล่านะมีแม้แต่ข้อเดียวนี่ก็เสี่ยงเริ่มต้องระวังตัวแล้วนะครับจริงๆถ้าดูผ่านๆนะไอ้ checklist เก้าข้อเนี่ย มันคือลักษณะ เขาเรียกอะไรนะเป็นตัวชี้วัดสุขภาพดีโดยองค์รวมด้วยนะเพราะฉะนั้นถ้าแต่ว่าตรงนี้มันจะบ่งชี้ไปถึงเบาหวานที่สมองด้วยนะแล้วคุณหมอก็อธิบายว่าทำไมการตรวจสุขภาพประจำปีบางทีเนี่ยน้ำตาลเลือดไม่สูงแล้วน้ำตาลในสมองไม่สูงอะไรยังไงมันวัดกันทุกวันนี้มันยังวัดไม่ได้นะที่คุณหมอทราบว่ามันไม่เหมือนกันเพราะเคยผ่าตัดวัดค่าน้ำตาลในสมองของของเลือดในสมองและของผู้ป่วยที่มาผ่าตัดสมองคุณหมอเลยพบว่ามันไม่เหมือนกับค่าน้ำตาลที่เขาเจาะเลือดตอนก่อนผ่าตัดนะเออมันต่างกัน ทีเนี้ยคือสรุปสั้นๆในบทนำเนี่ยคุณหมอบอกว่าการค้นพบใหม่ล่าสุดทางการแพทย์พบว่าโรคสมองเสื่อมนะหรือ dementia เนี่ยจริงๆเรียกอีกอย่างได้ว่าโรคเบาหวานในสมองนั่นเองเออพอฟังอย่างนี้แล้วมันเริ่มขนพองสยองเกล้าไหมเริ่มรู้สึกมันใกล้ตัวขึ้นมาทุกทีใช่ไหมเออมันเกิดขึ้นได้กับทุกคนนะเออแต่กระนั้นก็ตามข่าวดีคือมันพอจะป้องกันได้เล่มนี้จะแนะนำเทคนิคการรับประทานเล็กๆน้อยๆโดยครึ่งเล่มแรกนะครับจะกล่าวถึง อาหารที่ควรทานเพื่อรักษาสภาพลำไส้ ซึ่งตรงนี้ครูอ่านไปอ่านมานะครูเปิดผ่านๆครูก็ขำนะเพราะไม่ได้หยิบมาได้สองเล่ม เพราะจำได้ไหมจากต้นปีถึงตอนนี้ครูรีวิวหนังสือหมอญี่ปุ่น <laughs> สารพัดเล่มแล้ว เนี่ยมีหนึ่งแล้วก็อีกเล่มหนึ่งที่เริ่มอ่านไปแล้ว แต่ยังไม่ได้มาเอามาไลฟ์ให้ท่านฟังคือ กินอย่างไรให้หน้าเด็กหรืออ่อนเยาว์กว่าวัยอะไรประมาณนี้แต่คนนั้นไม่ใช่แพทย์คนนั้นเป็นนักโภชนาการมือวางระดับต้นๆของญี่ปุ่นน่ะ หนึ่งในอาหารแนะนำก็คือนัตโตะซึ่งมันอาจจะเหมือนของคุณหมอ โคบายาชิเล่มสีฟ้าๆเรื่องระบบประสาทอัตโนมัติแต่มันจะไปขัดกับคุณหมอคูโรดะที่เป็นนักวิ่งไตรกีฬาจำได้ไหมเออหมอญี่ปุ่นตีกันเองนะสามคนก็เพราะฉะนั้นพอฟังไปเนี่ยเลือกพิจารณาตามวิจารณญาณของตัวเองไปปรึกษาแพทย์ประจำตัวนะครับแม้กระทั่งหมอญี่ปุ่นผู้เชี่ยวชาญระดับเขียน bestseller ญี่ปุ่นเนี่ยนะเออระดับต้นๆของประเทศเขามันก็เห็นไม่ตรงกันแล้วแต่ท่านไหนเป็นแพทย์ด้านไหนแต่เนี้ยน่าสนใจว่าแพทย์ด้านสมองเปิดมาบอกว่า อ่ะเดี๋ยวก่อนนะครับ สัญญาณหายครับหายจากต้นทาง ปลายทางเดี๋ยวนะครับปลายทางเป็นยังไงบ้างเดี๋ยว เดี๋ยวนะครับมีอ่า มีท่านใดส่งสัญญาณบอกครูได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อน สัญญาณยังอยู่ไหมครับเนี่ยอ่า ฮัลโหลยังอยู่ไหมครับฮัลโหลฮัลโหล เอ่อ ยังอยู่ไหมครับ ให้ครูปิดไลฟ์ไปก่อนแล้วเข้ามาใหม่นะครับอ่า ยังอยู่ไหมครับมีใครส่งสัญญาณบอกครูหลังไมค์หน่อยได้ไหมครับว่ายังอยู่กันหรือเปล่าฮัลโหล ยังอยู่ไหมครับครูปิดก่อนนะแล้วครูเข้ามาใหม่นะครับ อ่า